สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องทัวร์ Channel นะครับ วันนี้จะมาตามหาอุปกรณ์เขียนแบบซูเปอร์ไดเมนชันให้กับ ID เจ๊พุ่มนะครับผม ID เจ๊พุ่มนี่ ก็นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตามหานะ มีเพชรอยู่ 4,400 นะครับ ดูซิว่าเราจะปิดได้ไหม เริ่มเลยนะ เดี๋ยวเปิดของดองก่อนนะครับผม ID ผมเนี่ยID ผมอะปิดไป 2,000 นะครับ 2,600 นะ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าผม มาทำ ID เจ๊พุ่มเนี่ย ผมจะปิดเท่าไหร่นะครับผม เปิดของดองยังไม่ได้เลยนะ อันนี้ triple นะครับ triple A บวกนะลูก ได้แค่ A นะครับ อันนี้ login นะครับ login วันที่ 11 เนาะตอน 2 ทุ่มอ่ะ ก็ได้ตัวสมจี้มานะ เท่ากับเราได้ไป 2 ชิ้นแล้วเนาะ เราต้องหา A 24 ชิ้น ได้ไป 2 ก็เหลือ 22 ได้มาอีก 1 ก็เหลือ 21 นะครับผม เอ้ตัวสมจี้ A บวกนี่มีโอกาสออกไหมเนาะ ยังนะครับ ยังนะ ขอเปิดกล่องดองกันนะครับ หมดแล้วมั้ง แม่เปิดได้ S หน่อยก็ไม่ได้เนาะ หมดแล้วนะครับ ของดองนะครับไป พอเราได้วัตถุดิบมันก็จะขึ้นมานะครับ ซื้อเลย29 บาทจะได้ประหยัดนะครับ คือไอดีเจ้าพุ่มเนี่ยเพชรก็ไม่ค่อยมีนะ ผมไม่ค่อยได้เอาไอดีเจ้าพุ่มมาลงดิกเพชรนะครับผม เรียบร้อย มา ขอ A บวกหน่อยได้ไหมจะได้ประหยัด มา ปาบเข้าไป ปาบเข้าไป 29 บาทนี่การันตีแน่ๆ A 2 ชิ้นนะครับ อ่ะก็ได้มานะ 5 ชิ้นนะครับ 5 ชิ้นก็เหลือ 19 นะครับ 19 ชิ้น ไปสุ่มกันนะจ๊ะนะจ๊ะ เฮ้ยยังมีคะแนน lucky อยู่นะเดี๋ยวเปิดคะแนน lucky ก่อนนะครับ เผื่อจะมาในคะแนน lucky ก็จะได้ลดลงไปอีกนะ ดูซิว่าไอดีเจ้าพุ่มเนี่ย ผมจะมือทองไหม เหลือ 18 นะครับเหลือ 18เหลือ 18 แล้ว มา อีก18ชิ้นนะครับดูซิว่า 4,000 จะพอไหม บักเขาให้ เหลือ17นะครับเหลือ17อึ๊บโอ้ย เอ้ย เหลือ16นะครับเหลือ16แล้ว ไอ้บวกลูกโอ้ยเอสเลยก็ได้ ฟับ ขาย ผมลืมเคลียร์ช่องมาด้วยนะน่าเสียดายนะครับ ทีนี้นี่ เอาเรื่องอยู่นะสายวิกเนาะหลายคนก็คงเอาไปเล่นกันแล้วล่ะ ดีหรือเปล่า <laughs> คนก็น่าจะรู้กันอยู่นะเดี๋ยวผมเปิดคะแนนลัคกี้นะครับ ปั๊บ ตอนนี้ก็หมดไปประมาณ500เนาะ แหม คะแนนลัคกี้นี่นะมา รับนะครับปั๊บ รับอีกปั๊บ รับไป รับ S ไป1นะครับปั๊บ ตอนนี้ก็ได้ S มา1ได้ A บวกมา1นะครับ เท่ากับเหลืออีก5อันนะ A บวกนะครับ5 3 15เท่ากับเหลืออีก15ชิ้นนะ ไปสุ่มต่อนะครับผม อีก15ชิ้นเนาะ มา มาไหมเนี่ยไม่มานะครับไม่มา อีก15ชิ้น เหลือ14ละ ยัง ไอ้บวกเลยลูกโอ้โหไม่มา อึ๊บโอ้ย เงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้วเอ้ยยังอีก โอ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย2ชิ้นเลยนะครับ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย14หักออก2ก็เหลือ12เนาะ มา มาไอ้บวกโอ้โหไอ้บวกไม่ออกเลยนะ โอ้ยเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว เหลือ11ละไปเปิดคะแนนลัคกี้ก่อน เดี๋ยวจะมาในคะแนนลัคกี้อีก ยังเงียบยังเงียบ ตอนนี้เราน่าจะหมดไปประมาณ 1,200 แล้วนะ ไอ้บวกมาอุ้ยเยี่ยมไปเลย เอาแล้วเอาแล้วไอ้บวกมาก็ เริ่มจะเหลือน้อยลงไปทุกทีละ ปั๊บ เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูปั๊บ รับ ฟับเข้าไป รับไอ้บวกเข้าไปฟับ ตอนนี้ได้มา2แล้ว เหลือ ไอ้บวก4ชิ้นนะครับเหลือ3ชิ้น3ชิ้น ก็เท่ากับขาดนะครับขาด A อีก8ชิ้นมา A อีก8ชิ้นอีก8ชิ้นตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกันมา อีก8ชิ้นนะครับ ยัง เอบวกไอ้ลูกปักเข้าไป8เหลือ7มาลูกโอ้ยเหลือ7แล้วเหลือ7แล้ว เอบวกมาเลย อ๋อตกใจนึกว่า S นะ7แล้วเหลือ6นะครับเหลือ6แล้ว ไม่มีแล้วรู้งั้นแหละ5เหลือ5แล้ว เหลือน้อยลงไปทุกทีแล้ว ไม่มีอะไรหรอกรู้งั้นแหละ เอ้ยยัง ไอ้บวกไปเลยลูกโอ้ไม่บวกนะเอ้ยอย่างเงียบสิลูกอย่างเงียบสิอึ๊บโอ้ยเริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว อึ๊บเอ้ยบวกเลย เฮ้ยสวยงามสวยงาม ขาดเท่าไหร่วะเนี่ยน่าจะเหลือน้อยเต็มทีแหละ น่าจะ1หรือ2อันนี่แหละ อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วครบแล้วหรือเปล่าเนี่ย อีกอันนึงอีกอันนึงเพื่อความมั่นใจ อึ๊บโอ้ยยัง เอ้ยไม่มีแล้วเอ้ยไม่งั้นแหละ เดี๋ยวเราไป เช็คก่อนนะ รับนะครับรับฟับ รับนะครับฟับ เฮ้ย ตอนนี้ได้ S มา3 A บวกมา1ขาด A ชิ้นเดียวนะครับขาด A ชิ้นเดียวไป ใกล้ละใกล้ละ ส่งที่เครื่องราง ขอ A อันเดียว ปักเข้าไป อึ๊บโอ้ยังอีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียว อึ๊บโอ้ยัง อึ๊บโอ้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวยังเงียบ เดี๋ยวเปิดกันนะลัคกี้ก่อน3อัน เผื่ออาจจะได้เลยปักเข้าไปอุ้ย เอ้ยไม่มีอะไรหรอก ถ้ามันปิดน้อยก็ดีไงจะได้เหลือเพชรไว้ซื้อหมวกป้องกันให้เจ๊พุ่มนะครับ หมวกป้องกันเนี่ยเขาจะมาขายในวันที่13นะครับ13เวลา 1:30 น.นะเอ้ย <laughs> เดียวเอ้ย มาเถอะอันสุดท้ายอ่ะโอ้โหยากเลยวะอันสุดท้ายเนี่ย อึ๊บ อึ๊บโอ้ยไม่ออกเลย อึ๊บโอ้ไม่ออกเลยนะอันสุดท้ายนี่ยากเลยวะ คือตอนที่ผมสุ่มเนี่ยผมสุ่มตอนเวลา 6:30 นะครับถึง 7:00 นะ แม่ไม่นะไม่ออกเลยย้ายที่สุ่มแล้ว มา อ้าว <laughs> เต็มนะครับเต็มนะอีกอันเดียวโอ้ยอย่าให้หมดเยอะเลยอึ๊บโอ้ย อึ๊บ มันลายอึ๊บแล้วนะ เฮ้ยอันเดียวอันสุดท้าย อันสุดท้ายอันสุดท้าย มาได้แล้วมั้งยังอีกเฮ้ยอันเดียว โอ้ยเต็มนะครับเต็มนะครับ อึ๊บโอ้ยเดี๋ยว ขอไปขายก่อนนะครับขอไปขายก่อน ไปสุ่มต่อ สุดท้ายเฮ้ยหมดอย่าหมดเยอะเลยโอ้ยอันสุดท้ายออกยากโคตรๆเลยนะ โอ้ยเป็น A บวกมาเลย เหลวเอ้ยอ่ะก็ปิดเว้นแล้วนะครับผม ก็หมดไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย 4,400 ใช่ไหม ประมาณ 2,800 นะครับผม หมดไป 2,800 นะพอๆกับของผมเลยของผมหมดไป 2,600 นะ เดี๋ยวไปรับก่อน รับนะครับฟับ รับเสร็จเดี๋ยวแลกนะ เดี๋ยวแลกจี้นะครับฟับ นะ ก็นี่นะ <laughs> เจ๊พุ่มยังไม่มีอะไรเนี่ยโอ้เจ๊พุ่มมีหมดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร อะไรก็ได้ พี่เจมก็อยากจะให้ปักเข้าไปโอ้โหหมัดนะ ไปอีก ปักโอ้ยหมัด หมัด หมัดอีกแล้วโอ้ย เลว อะไรเนี่ยโอ้โหเป็นสยองโอเคนะครับ ไอดีเจ๊พุ่มนะครับผมก็ ทำแล้วปิดให้นางไปรวมๆแล้วนะครับก็ 2,800 เพชรนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย